เอโยก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกคนทุกทุกท่านก็ด้วยนะอยู่นี่เองครับ I am OakZa นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับแบบ WASABI PIECE นั่นเอง ในอัปเดตที่เท่าไหร่ไว้ อ้าวช่วย แป๊บหนึ่งนะครับ สุดหล่อทั้งหลาย ซึ่งมันแบบมีข้อผิดพลาดอย่างหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย WASABI PIECE เนี่ยไอ้ มัน เอาเฮ้ย ของตก ชิบหายแป๊บแป๊บ โอเค มาละ มาละ อืมอยู่นี่ ตอนนี้ครับ ซึ่ง WASABI PIECE อยู่ที่อัปเดต ห้าสิบสอง และอัปเดตที่ ห้าสิบเอ็ด ก็จะเป็นไฮคอกใช่ไหม ซึ่งผมลืมทำคลิปนะครับ ขอโทษพี่นายไว้ด้วย เพราะว่ามันไม่เห็นนะครับ เราเพิ่งมาเห็นเนี่ย ว่ามันอัปเดต ห้าสิบสอง แล้วเนี่ย เป็นสุคุนะนะครับ ขอโทษด้วยแหละกัน นะครับ ก็นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากกด game pass rate คุ้มๆนะครับผม rate หกนะครับ ก็กดได้ที่นายไวช็อปนั่นเองนะครับ เป็นร้านพี่ชายของผมนั่นเองนะครับ จากช่อง YouTube นายไวซีเฮดนั่นเองนะผู้ติดตาม สองพัน กว่าคนนั่นเองนะครับผม โอเคอย่างต่อไปครับเราจะมารีวิวทางสุคุนะนั่นเองนะซึ่งตอนนี้สุคุนะเนี่ยผมยังไม่ได้ทำครับ เราไปเอาเราไปทำกันดีกว่า ซึ่งท่านผู้ชมน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าเกาะอีเวนต์กันอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเกาะอีเวนต์กันเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมีนิ้วสุคุนะเต็มตัวเลยนะครับเพราะว่าผมไปหามาเมื่อคืน ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยกูเปิดเมื่อคืนแล้วกูหลับไปนะครับผมไม่มีอะไรมากตอนแรกจะหานิ้วเดียวผมได้มาประมาณยี่สิบห้านิ้วนะครับ แล้วก็ กูลืมบันทึกแคปภาพไว้ไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ยครับเนี่ยเรามีนิ้วสุคุนะกีบมาเลยนะครับผม นะครับ เราต้องตีเจ้าสุคุนะตรงนี้นะครับ เราก็จะได้มันใหม่เองเลยนะครับนี่ครับพอเราได้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย กดใช้ไปเลย เออใช้เสร็จกดนี่เลย <laughs> สุคุนะวีสอง มูฮ่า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 เรามาเป็นสุคุนะกันแล้วนะครับนี่ครับ แล้วท่านผู้ชมนี่นะครับผมนะสมมติเนี่ยเราได้พลังสุคุนะแล้วนะครับ ตัวเราจะเปลี่ยนเป็นสุคุนะเลยนะท่านผู้ชม ลืมบอกครับขอโทษด้วยนะครับ ตัวเราจะกลายเป็นสุคุนะเลยนะเออเฮ้ยแล้วใครเขาบักวะเนี่ยเออ ตาย ใครเขามากลางอาณาเขตทับมาตรงนี้วะเหี้ย อ๋อตายเลย เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยถ้าคุณมีพลังสุคุนะนะครับคุณก็จะกลายเป็นสุคุนะแบบแบบนี้เลยนะนี่นี่เป็น gross hot นั่นเองนะครับผม เรามากันเลยครับ กดปกตินะเพิ่มเลือดเท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพัน หมื่นแสนล้านสิบล้านสวย damage เพิ่มเลือดสิบล้าน อะไร take me อะไรวะช่างแม่งไอ้ skill นี่ครับเอฟเฟกก็จะเหมือนสุคุนะวีหนึ่งเลยโอเค อะไรเนี่ย โอ้ย สวยเหมือนกัน นะครับต่อไปอย่างแรกเลยต่อยปกติก่อนนะครับ ซึ่งต่อยปกติ damage ทั้งหมดเจ็ดล้านนะครับผมเจ็ดล้านห้าพันนะครับผม และชีพหาย นะครับผมอย่างต่อไป skill Z นี่นะ skill Z โกโจเท่ากับ noob เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมเลย ใช่ไหม damage ทั้งหมด สี่สิบเก้า ล้าน ตีกลมๆ คือ ห้าสิบ ล้านนะครับผม ใช่วะแป๊บนึงเช็คก่อน ผมว่าน่าจะใช่ละมั้ง น่าจะ สี่สิบเก้า ล้าน ไม่ก็ ห้าสิบ ล้านนะครับ ลืมดูเฮียแล้วต่อไป skill X skill X น่าจะเป็นฟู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 กะอะไรวะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้จำไม่ได้ นี่ครับ นี่ครับ เป็นการยิงสอนไฟ ยิงมาเลยไกลมูฮ่าฮ่า damage ก็ห้าสิบล้านครับต่อไป skill C skill C skill C อ่าตาย กูบ่ยอม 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 กูบ่ยอมพี่บ่ยอมนี่โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมเหมือนเดิมเลยไหมนี่ เหมือนตอนแรกมันจะมีมีกี่ skill มันพี่นายไว้พี่เคยลบกลางอาณาเขตใช่ไหมเอามันเป็นเหี้ยอย่างงี้เฮ้ยพี่ไว้ทำไมเป็นอย่างงี้รับไม่ได้ สาคูนี่แน่โอ้โหพลังก็ประมาณนี้นะครับโคตรเวอร์เนี่ยหกสิบล้าน โคตรโกง เป็นเป็นแบบสุคุนะที่ถูก buff มาแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่จะประมาณนี้มันโคตรโกงนะท่านผู้ชม นี่ปั๊บซึมซึมซึมบุ้มบุ้มโอ้โหโกโจเอ้ยโกโจกับ noob easy easy โอเคครับจบคลิปครับบ๊ายบายครับ